สวัสดีนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ สวัสดีนะคะทุกคนอ่าสำหรับในคลิปนี้นะ อย่างที่เนเคยบอกกับทุกคนนะว่าจะพามาแชร์ประสบการณ์นะคะของผู้ป่วยท่านหนึ่งที่เขาอนุญาตให้เนเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยได้เนาะ เพื่อจะเป็นวิทยาทานนะคะให้คนอื่นเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ ซึ่งท่านนี้นะเป็น มีปัญหาเรื่องของด้านสุขภาพก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นมะเร็งเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้เขาเล่านะว่าเออเป็นแบบไหนยังไงแล้วทำไมถึงต้องมานอนแบบนี้นะคะ นะเดี๋ยวนี้ขอแนะนำก่อนแล้วกันอ่ะตอนนี้ตอนนี้อ่า อ่าเดี๋ยวนะคะท่านเนี้ยชื่อชื่อคุณโสภาศรีจันทร์นะคะซึ่งคุณโสภานี่ก็ยินดีมากเลยนะคะที่จะยินดีที่จะเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองเนาะเดี๋ยวต้องให้เล่าก่อนว่ามันมาถึงจุดที่เรานอนติดเตียงได้ยังไง เนาะแล้วก็เราเป็นอะไรมาเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะคะว่าเออเป็นยังไงแบบไหนนะคะ
ค่ะ เอ่อ ขั้นตอนขั้นแรกนะคะ ที่แรกก็เดินได้แล้วพอไปไปมันเดินไม่ได้ เดินไม่ได้แล้วทีนี้ ก็ก็ไม่ทราบต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเงาะเนื้อมันงอกงอก ทับกระดูก ตอนนี้ไปไปมามาแล้วก็เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย จากไอ้ก้อนเนื้อก้อนเนี้ย ตอนนี้ก็หมดกำลังใจ ก็ไม่รู้จะทำไมแล้วเนาะ จ้ะก็หมดกำลังใจจนเครียดจนเดินมันเดินไม่ได้จากคนเดินได้อะ
อืม
อ่า ตอนนี้ลูกสาวอ่ะเขาก็แม่เขาบอกแนะนำเขาเขาแนะนำเขาบอกเขามีเพื่อนเขาอยู่คนหนึ่ง ว่าแม่จะลองกินยาตัวนี้ไหม เออ ลูกสาวก็เครียดแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ไม่เชื่อหรอกมันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะก็เอาไหนๆจะตายก็ใช่มันตายไปเนาะ อ่า แล้วก็เลยลองกินดูลองลองทานยาตัวนี้ดู
คำว่ายานี่หมายถึงไอเบต้ากูแคน
ใช่เบต้าคูแคร์
โอเคโอเค
อยากดูไอ้นี่ก่อนก็ได้เอาก็เอากระปุกมาให้ดูหน่อยได้เผื่อคนเขาอยาก
อ๋อเป็นเป็นเบต้ากูแคนที่ร้านอ่ะอ่าเป็นหน้าตาอย่างนี้เบต้ากูแคน
จ้าตัวนี้แหละตัวเนี้ยตัวเนี้ย จ้า
อ๋อ
ตัวนี้ก็จากขั้นสุดท้ายแล้วก็เครียดนอนก็ไม่ได้
มีมีมีผลการตรวจไหมคะว่าเป็นมะเร็ง
มีมีตอนนี้ก็เจาะเลือดได้เวลาก็ไปเจาะเลือดเนาะผลหมอก็นัดไปเจาะเลือด
ใช่ไหม
เจาะเลือดแล้วตอนนี้ก็เลือดก็สมบูรณ์แล้วตอนนี้ไอ้ค่ามะเร็งมันลดลง
อืม
อ่า มันลดลงจากมันมันสูงแล้วก็มันลดลดลดลงต่ำต่ำ
เป็นเอ่อ อันนี้เป็นใบรับของ
พอพอพอมันต่ำลงตอนนี้ก็ ลูกสาวก็บอกแม่ไหนแม่ลองกินไปอีกค่าเลือดมันต่ำแล้วก็อยู่ๆก็ ลุกขึ้นนั่งได้ จากนอนจากเดินไม่ได้จากขยับตัวไม่ได้
ไม่ตอนนั้นเดินเออตอนนั้นคือเหมือนกับทราบว่าเป็นตอนนั้นที่เป็นอ่ะคือว่ามันมีอาการ เดินไม่ได้เนาะ
อ่ามันชาหมดทั้งตัวเลย
เดินไม่ได้แล้วไปตรวจ
มันอ่อนแรง
ให้ให้ให้น้องจอยมาเล่าได้ไหม
อ่ะจอยเล่าได้เดี๋ยวให้ลูกสาวเล่าให้ฟังอีกทีค่ะ
อันนี้ลูกสาวลูกสาวคุณโสภานะคะ
อ่ะ ลูกสาวเขาดูแลค่ะ
เดี๋ยวสอบถามกับลูกสาวเลยก็ได้อ่ะนั่งเลยก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่ะเอาถามขั้นตอนก่อนว่า
สวัสดีค่ะ
อ่าขั้นตอนเนาะคือทราบว่าคุณแม่เนี่ย เดินไม่ได้ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าตอนแรกทำงานอยู่กรุงเทพแล้วคุณแม่ก็แบบ
เออ
เหมือนมีอาการปวดยอกเมื่อย
อือหือ
แบบเออเหมือนเส้นตึงยอก
คิดว่าเมื่อยธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แบบว่าเออแบบว่าไปซื้อยาแค่บรรเทาอาการนะคะคือแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะแก้แก้ยอก
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแล้วก็ หลังๆมาก็เดินไม่ได้แล้วก็ลุกไม่ขึ้นก็เลยต้องตัดสินใจออกจากงานมาดูแลคุณแม่ก่อน
เออเออเออค่ะ
ค่ะ ก็อันดับแรกก็คือแบบอืมไปตรวจแล้วก็พบแล้วว่าเป็นมะเร็งระยะที่สี่
อ๋อระยะสุดระยะสุดท้ายเลย
แล้วก็มี สุดท้ายเลยแล้วก็กระจาย แล้วก็เดินไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนแรกก้อนเนื้ออันเนี้ยมันไปกดทับกระดูกไขสันหลังอะค่ะ
อืม
ที่กระดูกตอนนี้ก็มีการตัดกระดูกออกไปแล้วเพราะมันก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ติดตามเพจพี่อะเนาะค่ะแล้วก็แบบไปดูกูต้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายสินเออมีสินค้า
เบเบต้ากูแคน
หลายอย่างอะค่ะที่แบบเออน่าน่าน่าสนใจแล้วก็ลอง
อืม อืมทีทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงเพราะว่าพอตอนที่บอกว่าเอ่อตอนที่เขาเป็นตอนนั้นเขาเดินไม่ได้แล้วพอเขาไปผ่าตัดกระดูกแล้วเหมือนกับ
ลองเอามาทานดู
คือมันไม่มีมันเหมือนกับไม่รู้สึกตัวแล้วพอไปผ่าตัดก็นอนติดเตียงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะติดเตียงก็คือว่าแขนขาอ่อนแรงเนาะแบบจากลุกขึ้นไม่ได้แต่ว่าเออเราตัดสินใจว่าเออลองเอามาทานดูสักกระปุกหนึ่งแต่คุณแม่แบบว่า
อืม อืมอืมอืม
ฟื้นฟูฟื้นตัวเร็วมากค่ะจากการที่ทานเข้าไปตอนแรกคือแบบมีการแบบอ่ะไม่ไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่อ่อนเพลีย
อืม
ค่ะแล้วก็แบบเหมือนแบบอืม มันดีขึ้นอ่ะ
อันนี้ไปตรวจผลเลือด
ใช่ค่ะ
จำจำได้ไหมค่ามะเร็งก่อนที่จะกินกับไม่กินนะคะ
อืมอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่าประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ลดลงมาเหลือยี่สิบกว่า
อ๋อ
ตอนแรกก็เออเพราะอะไรตอนแรกก็ไม่ทราบก็คือทาน จะมีดีบูนด้วยนะคะทานตอนเช้า ค่ะแล้วก็จะมีกูต้ากูแทนเนาะแล้วก็
อืม อืม
จะมีโปรตีนที่ชงให้คุณแม่ทานทุกวัน
อืม
ก็คือโอเคแบบเราก็ไม่รู้ก็คือแบบทำตามแบบคือเขาทานแล้วมีแรงทานแล้วแบบดีขึ้น
อืม
เราก็เลยให้ทานทุกๆวันต่อเนื่อง ค่ะ
ทานมากี่เดือนนะคะตั้งแต่เดือนไหนอะ
โอ้โห ตั้งแต่เป็นใหม่ๆก็คือแบบ
ตั้งแต่เดือนมกรา
เริ่มผ่าตัดเนาะมกรายี่แปดมกราคุณแม่เริ่มเริ่มทรุดแล้วก็อ่ะยี่แปดมกราก็ ต้นต้นเดือนกุมภา จนผ่าตัด
กุมภา
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงนั้นก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะแย่อะค่ะแบบ
ทีทีนี้เดี๋ยวถามถามคุณแม่นิดนึงคือคุณแม่เป็นคนทานเองเนาะระหว่างการทานกับไม่ทานเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันยังไงมัน
มัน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 ต่างกันเยอะรู้สึกว่าทานเอ่อ เบต้าคูแคร์เข้าไปรู้สึกว่ามันเบา มันเบาตัวแล้วมันแข็งแรง
อ๋อ
เราก็นึกว่าตอนนี้เราก็ไม่เอ๊ะมันมันเบาตัวแล้วมันนั่นเอ๊ะเราก็ จากนอนได้มันก็กระดิกขาได้
อืม
จากนอนชาขามันก็กระดิกขาได้ ตอนนี้เริ่มไม่เครียดแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรายังไม่ตายเนาะจะเป็นขั้นสี่ก็คงไม่ใช่แล้วเนาะ
อ่าทราบว่า
พอพอทานยาไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันดีขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะ
อืม
รู้
แล้วแล้วก็นอกนอกจากเบต้ากลูแคนแล้วก็ทานแคลเซียมของดีบูนด้วยเนาะ
ทาน
แล้วแล้วตอนเนี้ยตอนนั้นทราบว่าจากที่ไม่สามารถสับขยับขาได้เลยแต่ขยับขาได้แล้ว
ทาน อ่า ตอนตอนนี้ขยับขาได้แล้วแล้วก็ทานตัวเนี้ยเนี่ย
นั่งได้แล้วใช่ไหมคะจากจากที่จากที่นั่งไม่ได้ทุกคนอันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเอาคุณโสภาเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วก็กินวันละหนึ่งซองหนึ่งซองเนาะ
อ่าตอนนี้เริ่มนั่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม ใช่กำลังหนึ่งหนึ่งซองก่อนอาหารกินแล้วมันรู้สึกว่าจะดีมากเลยเหมือนมันเข้าไป มันเข้าไปทำงานอ่ะตรงกระ กระดูกไขหลังอ่ะ
อืมแล้วพอตตอนนั้นทราบว่าเดินไม่ได้ขยับขาไม่รู้สึกอ่าไม่รู้สึก
มันดีขึ้น ไม่ได้เลยไม่รู้สึกจ้ะ
กี่เดือนนะที่ว่าขารู้สึกอ่ะจำได้ไหม
ประมาณ
กุมภามีนาเมษาพฤษภาสี่เดือนห้าสี่เดือน
อืม อ่ะ
ประมาณสี่อ่า
ประมาณสี่เดือนกินแล้วขารู้สึกแล้วเดิมนั่งไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่แรกนั่งไม่ได้เลยค่ะนั่งไม่ได้นอนอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วตอนแล้วตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่า
นั่งได้ไหมตอนนี้นั่งได้ไหม
รู้รู้รู้ที่แรกเลยนะนะเวลาเข้าห้องน้ำอะไรไม่รู้สึกเลยตอนนี้รู้ เจ็บฉี่เจ็บอึตอนนี้รู้ทุกอย่างแล้ว
อ๋อ
อ่าจากที่ไม่รู้แล้วก็ตกที่แล้วก็ตกใจตัวเองนู้อยู่ๆลุกขึ้นนั่ง
อืม ถ้าถ้าตอนนี้จะนั่งได้ไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
อ่า คือคือเคสเนี้ยไม่รู้สึกรู้สาขาแบบชาไปหมดนะคะแล้วก็นั่งได้อ่ะโอเค
เนี่ยนั่ง
ตอนนี้นั่งได้แล้วอ่ะ โอ้โอ้สมหัศจรรย์มากทุกคนวันนี้เคยมาเจอคุณโสภาแบบไม่สามารถลุกเองได้ตอนนั้นลูกสาว
ต้องจับ
คุณจอยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คอยพยุงตลอดเวลานะคะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะอ่ะทีนี้ อันนี้ก็เป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะทุกคนแล้วเนเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ใช้อยู่แล้วเพื่อทุกคนจะได้มั่นใจเนาะอันนี้เป็นเรื่องของทางด้านผลิตภัณฑ์และไม่ได้ใช้แต่สองตัวนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ร้านอีก
อ่ามีมีเยอะแยะเลย
อ่าในตัวเพิ่มเลือดให้เลือดให้เลือดดีแล้วก็ทราบว่าก็ตัดสินใจที่จะรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันเนาะไปไปทำคีโมมาใช่ไหมคะ
อ่า ไปไปไปทำคีโมมา
อ่าแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็รู้สึกว่ามัน ก็ไม่รู้ไม่รู้สึกว่าจะเป็นยานี่หรือเปล่านะพอไปให้คีโมมาก็ทานของได้เลยนะก็กินแล้วไม่หยุดนะเนี่ย
อ๋อแล้วก็ทานโปรตีนของที่ร้าน
ใช่เนี่ย
ทานทานโปรตีนของที่ร้านด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทานเนี่ย ก็คิดคิดตัวเองว่าไหนๆหมอคุณหมอแทงว่ามันขั้นสุดท้ายแล้วก็กินไม่คิดว่าตัวเองจะรอดวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอดมันก็เนี่ยเนี่ยลุกขึ้นเนี่ยได้ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เขาเอาผลิตภัณฑ์มาโชว์ว่าเขา
เนี่ย นี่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  อ่าเนี่ย
ใช่อันนี้จะ
ซื้อของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ให้คุณแม่ทานทุกเช้าค่ะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นโปรตีนที่มันเป็นถั่วลันเตานะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ
ผสมทานทุกวันเลยค่ะ
ทุกคน อ๋อโอเคโอเค
ผลสารอาหารเขาครบ
อ่ะก็สรุปนะคะคืออย่างนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยในมารีวิวเพื่อให้ทุกคนที่ใช้อยู่หรือบางคนเนี่ย สอบถามเนาะว่าตัวเองไปทำคีโมเนี่ยจะใช้ร่วมกันได้ไหมจริงๆแล้วใช้แล้วร่วมกันได้จะทำให้ไม่เหนื่อยไม่เพลียเนาะ
ไม่เหนื่อยไม่เพลีย
คือแบบนี้ค่ะตอนแรกการให้คีโมใช่ไหมคะเออเบื้องต้นนะคะคือเมื่อก่อนก็ดูแลผู้ป่วยทางด้านนี้มา
อ่า อ่าอ่า อ่า
ก็คือเอฟเฟกต์ของการให้คีโมเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าแบบกลับมาอย่างน้อยต้องมีอาการเวียนหัวอาเจียนคลื่นไส้นะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่กลับมาเมื่อวานคือไม่มีอาการอะไรเลยค่ะคือแบบตกใจคุณแม่อยากทานนู่นอยากทานนี่อยากไปทะเลอยากไปเที่ยวอยากไปห้าง
อ๋อ
ทานจากที่ทานไม่ได้เท่าเดิมอ่ะกลับกลายมาทานได้ดีกว่าเดิมก็คือแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแล้วแบบคุณแม่ไม่มีการปวด
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยก็คืองงมากก็คือแบบเออสงแบบอืม
อืม
ให้ทานต่อเนื่องก็คือรู้สึกดีค่ะ
ค่ะ โอเคถ้าเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ถ้าใครสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะแต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนี้จะสอบถามคุณโสภาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะจิตใจก่อนเพราะว่าทราบว่าคุณโสภาแล้วว่าคุณน้องจอยเนี่ยเนาะอ่าแม่ลูกเนี่ยก็ต้องดูแลดูแลเองแล้วก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลด้วยใช่ไหมคะทำอาชีพผู้ช่วยพยาบาลแต่ทีเนี้ยพอแม่ป่วยก็เลยต้องมาดูแลแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออแล้วเราคือคนเราเวลาเจ็บป่วยฉุกเฉินกระทันหันมันก็ต้องเรื่องของจิตใจเนาะมีวิธีการที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองยังไงอะคะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ตอนนี้จิตใจมันฟื้นมันฟื้นฟูขึ้นมาเยอะเลยอะจากห่อเหี่ยวจากมันไม่ไม่มันไม่มีอะไรเหลือแล้วเขาก็คุณหมอก็แทงว่าขั้นขั้นสุดท้ายแล้วอะ
คือตอนแรกค่ะไปหาคุณหมอคุณหมอจะบอกว่าเออคุณแม่ไม่ได้เออผ่าตัดกระดูกไปนะไม่ได้ใส่กระดูกไม่ได้ใส่เหล็กเข้าไปให้เพราะว่าคุณแม่อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงปีไอ้เราก็ฟังแล้วแบบเสียใจที่โทรที่โทรหาพี่เนเนาะร้องไห้เสียใจ
อ่าอ่า อ๋อ อืม
แล้วก็พี่เนก็แนะนำผลิตภัณฑ์ทานตัวนี้ดูตั้งแต่ตอนนั้นนะคะที่เริ่มแย่มากๆเนาะ
อืมอืมอืม อ๋อเพราะตอนนั้นเหมือนสิ้นหวังว่ายังไงใช่อ่าเดี๋ยวเนจะเล่าให้ฟังก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณจอยหรือน้องจอยเนี่ยเรียกเขาน้องจอยนะว่าเขาร้องห่มร้องไห้แม่จะตายแล้วแม่จะตายแล้วเหลือ
ตอนนี้ยิ้มได้ตอนนี้ยิ้มได้
เวลา เหลือเวลาอีกตอนนั้นเออ
ปีหนึ่งไม่ถึงปีแบบเจ๊ไม่ไหวแล้ว
แต่แต่อย่างที่กล่าวไปนะคะเพราะว่าเนเนี่ยได้รับเคสผู้ป่วยเยอะมากระยะสุดท้ายก็จะพูดว่าจะตายแล้วก็ไม่ตายนะคะทุกคนไม่ตายทีเนี้ยเราก็อย่างที่กล่าวไปเนาะเราต้องเชื่อใจตัวเองค่ะมนุษย์เราทุกคนเนี่ยตายกันทุกคนไม่เป็นมะเร็งก็ตายนะคะแต่ทีนี้เราต้องรู้ว่าเออเวลาเราจะอยู่เนี่ยเราจะอยู่อย่างมีกำลังใจเราให้กำลังใจตัวเองยังไงอันนี้เดี๋ยวแชร์สำหรับบางคนอาจจะกำลังประสบภาวะเกี่ยวกับการเป็นโรคอะไรใดๆแบบนี้อยู่เนาะแล้วเรามีวิธีที่จะอยู่ในแต่ละวันแต่แต่แต่เท่าที่เนได้ได้ทราบสองท่านเนี้ยนะคะเขาก็อยู่กันอย่างเหมือนกับมีความสุขนะให้กำลังใจคือถ้าคนภายนอกมองก็อาจจะเหมือนกับว่าชีวิตไม่มีปัญหาเลยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี้ยเข้าใจว่าคนเราเนี่ยบางทีการมีปัญหามันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซ้ำเติมตัวเองเนาะให้มันแย่หนักกันเข้าไปอีกอ่ะเดี๋ยวให้เขาพูดในส่วนของเผื่อให้กำลังใจคนอื่นด้วยว่ามันมีวิธีคิดยังไงที่จะอยู่ได้แบบ อยู่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอ่ะมีวิธีคิดยังไง
ใครใครที่เป็นมะเร็งนะไม่ต้องไปเครียดนะ ดูดูตัวอย่างคุณโสภานะทีแรกคุณโสภาเนี่ยเครียดมากเลยลูกสาวบอกแม่เดี๋ยวแพทย์นัดไปให้คีโมไปฉายแสงเนาะคุณโสภาประชดบอกไม่ไปแล้วก็คุณหมอแทงว่าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วมันกระจายแล้วอะ แล้วก็ทานยานี้รู้สึกว่ามันใจมันฟื้นห่อเหี่ยวดูหน้าตาจากแต่ก่อนเนี่ยมันดูไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กำลังก้าวเดินด้วยนะ
เดิน
ก้าว
อ๋อ
ได้เดินได้
เดินก้าวเดินลูกลูกสาวยังตกใจเลย
ทำอะไร
เดินได้แล้วค่ะแบบเริ่มเดินได้เข้าห้องน้ำได้
ลูกลูกสาวตกใจเลยว่าแม่อ้าวจากแม่เป็นอย่างนี้แม่แม่แม่กลับเป็นอย่างนี้ไปได้อะ
ใช่ค่ะแล้วกายภาพกายภาพได้
ลูกขนาดลูกสาวเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะเขายังตกใจ
อืมเพราะอ่าในส่วนของคุณจอยนะน้องจอยเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นจิตจิตตกมากคิดว่าแม่ตัวเองไปแน่เนเองเอ่อเขาไปหาเนนะเขาร้องห่มร้องไห้เนาะเนก็คิดว่าเนก็เกือบจะตกหลุมไปกับเขาด้วยแต่เนนึกได้ว่าเพราะว่าเนมีเคสของคนที่เป็นระยะสุดท้ายเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วอย่าให้ใครมาพยากรณ์เรานะทุกคนถ้าเราแก้ไขเขาเรียกว่าแก้ที่ต้นเหตุเนาะดูแลอาหารดูแลสารอาหารให้กับร่างกายทุกอย่างเนี่ยจะแก้ไขได้นะอ่ะเดี๋ยวถามคุณจอยนิดนึงพอดีอันนี้มาแบบ real time คุณจอยเขาก็มีลูกสาวน่ารักสองคนนะคะกำลังเล็กๆอ่ะ
ค่ะก็ตอนแรกก็คือ
ตอนนี้รู้สึกยังไงเอาเอาความรู้สึกจากตอนก่อนนั้นกับตอนนี้
อ๋อ ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนคนหายปกติเนาะ
อืม อืม
เราก็ต้องทำทุกวันให้มีความสุขแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือให้ความคิดคุณแม่ว่าเออคุณแม่
อืม
คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราเคยสัมผัสหรือดูแลก็คือแบบมีอยู่สองกรณีฉันรู้ แล้วนะฉันเป็นมะเร็งฉันต้องนอนซมนอนตายนอนห่อเหี่ยว
อืม อืมอืมอืมค่ะ
และอีกคนนึงที่เขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเขากลับลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีแล้วก็ออกไปเขามีอาชีพขายมิทีนนะคะ เขาก็เลยออกไปขายของแต่ฉันก็ต้องตายเหมือนกัน
อื ม อืม
ให้คุณแม่เลือกว่าจะเป็นอย่างคนไหนเป็นอย่างคนแรกที่เขาอ่ะรู้ว่าเขาเป็นมะเร็งเหมือนกันแล้วเขาก็นอนซมนอนเศร้านอนอยู่ตรงนั้น
อืม
กับการแล้วก็เลือกอีกอย่างหนึ่งฉันจะมีชีวิตที่อยู่ต่อไปด้วยการเป็นมะเร็งที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพเพราะยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายเหมือนกันคนเรามันก็ต้องตายทุกคนค่ะ
อืม
แล้วเพื่อนคุณแม่เอ่อที่อยู่ๆเนี่ยแหละค่ะเราก็กังวล
อืม
กัน
อืม
ว่าคุณแม่จะต้องแบบเออแบบถึงขั้นไหนแล้วก็ในเวลาไหนแต่ในระหว่างที่รักษาตัวเนี่ยเพื่อนคุณแม่เสียไปสองคนนะคะ
อืมอืม
<laughs> ที่สุขภาพดี
อ๋อแต่เขาสุขภาพดีใช่ไหมคะ
เป็นลมเสียชีวิตแล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
อืม อายุเท่าไหร่เพื่อนคุณแม่
อายุเท่าไหร่นะคะป้าที่ล้ม
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วก็หกสิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
แล้วก็แบบเนี่ยเป็นตัวอย่างให้คุณแม่ดูเห็นไหมเราเป็นอย่างเงี้ยแต่เราทำชีวิตให้มันดีขึ้นด้วยการที่ทานอาหารที่มีประโยชน์ทานอาหารเสริมไปตามหมอนัด อ่าแล้วกินออกกำลังกายบ้างแล้วก็กายภาพที่ส่วนหนึ่งก็กายภาพที่ถูกวิธีแล้วก็กายภาพให้เขาดีขึ้น
อื
ทานอาหารร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะค่ะ โอเคนะคะก็อันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่า วิทยาทานเป็น case study เนาะเพื่อให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะที่รู้สึกท้อแท้อย่างที่ คุณจอยบอกนะคะว่าคนเราก็ต้องตายทุกคนนั่นแหละแล้วไม่จำเป็นต้องตายด้วยโรคมะเร็ง เพราะว่าคุณแม่เพื่อนก็ตายไปแล้วไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง แข็งแรงก็ตายได้แต่เมื่อเราป่วยเนาะเมื่อเราป่วยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องจมเจ่าแล้วก็จะไม่สดใสเนาะเพราะชีวิตมันบางทีเราอุบัติเหตุของชีวิตเนาะแต่วันเนี้ยเมื่อเราคิดได้แล้วเนาะแล้วมันมีทางที่จะ เขาเรียกมีวิธีที่เราจะสามารถทำได้เราก็ทำตามเหตุแล้วก็ตามปัจจัยนะคะเนก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอจะพูดขอพูด
อ่าค่ะ
เออที่แรกก็ไม่ได้ตัดสินใจทานหรอกนะไหนๆมันเป็นขั้นสุดท้ายไหนๆเราประชดชีวิตดูถ้าตายก็คือตาย
คุณแม่เขาไม่เชื่อไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับด้านนี้
ไม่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 
อ่าอ่า
ไม่เชื่อเลย
เคยเชื่อนะ
อืมแต่แต่ต้องบอกตรงๆว่าสองคนเนี้ยเขาไม่เชื่ออะไรที่เป็นอาหารเสริมเนาะ
อ่า ไม่ ไม่เชื่อไม่เคยเชื่อ
เออเพราะว่าเพราะว่าจะรักษาแนวเข้าใจนะเพราะคนส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่มาเชื่อว่าสารสกัดสารอาหารจะมาช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยเนาะเขาก็รักษากันตามปกติทั่วไปแต่พอมาวันนี้ได้เชื่อแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เชื่อ เชื่อเชื่อเพราะว่าไหนๆเราจะตายแล้วไหนขอตายเอาไหนมันครั้งสุดท้ายแล้วคุณหมอแทงว่าขั้นสุดท้ายแล้วเอาไหนตายก็ยอมตาย
อัน
เลยเรามาทานตัวนี้ที่เขาแนะนำดูตัวนี้มันกลับดีขึ้นเลยก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคน
ถ้ามีโอกาสก็
อย่าอย่าไปท้อแท้เลยไม่ต้องไปท้อแท้หรอก
อืม
เนี่ยเสียใจจนลูกสาวเสียใจจนเครียดทุกสิ่งทุกอย่างบอกหมอหมอคุณหมอบอกกระจายกันสีแล้ว เนี่ยมาฟื้นกันนี่แหละยิ่งดีใจก็ใหญ่เลยเดินได้ลุกขึ้นนั่งได้เดินได้ทานอาหารได้
อืม
พอให้คีโมเสร็จต้อง ต้องโทรหาพี่เนะนะ
ไม่ต้องท้อนะใครเป็นมะเร็งไม่ต้อง
อ่า
ต้องโทรหาพี่เนะนะต้องบอกต่อนะว่าเขาหายแล้ว
ท้อเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิด
อ๋อ
ใช่เขาดีใจแล้วเขาก็อยากแบบส่งต่อสิ่งดีๆให้
ค่ะ ค่ะ จริงจริงๆแล้วเนจะบอกให้มีหลายเคสที่เห็นผลลัพธ์แต่ว่าบางเคสก็ไม่ไม่อยากออกมาเปิดเผยตัวตนนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่ที่กล้าที่จะมาเปิดเผยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจไม่มีใครอยากจะบอกว่าตัวเองเป็นมะเร็งตัวเองติดเตียงเพราะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนโชคร้ายอะไรเงี้ยเนาะแต่แต่ที่จริงอ่ะความโชคร้ายเนี่ยอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้เป็นวิทยาทานบอกคนอื่นเราเปลี่ยนจากโชคร้ายมาเป็นโชคดีอ่ะเดี๋ยวถามสองท่านนี้เนาะว่ามันมีสิ่งดีๆในสิ่งที่เราประสบอยู่อะไรบ้างคะอ่ะเป็นเป็นแนวทางความคิดของเรา
อันดับแรกความโชคดีก็คืออ่าได้รู้จักพี่เนเนาะ
อ่า
เพราะว่าได้ได้ผลิตได้รับผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแบบนี้ส่งต่อมาถ้าวันนั้นเราไม่ตัดสินใจที่จะแบบเปิดรับเข้ามาก็คงจะไม่ได้แบบฟื้นแม่คุณแม่อาจจะ นอนแย่ไปเลยหรือแบบ
อาจจะเสียไปแล้ว
อืม
อาจจะเสียไปแล้ว
ก็ได้
<laughs> อาจจะเดทไปแล้วอย่างที่ร้องไห้ตอนแรกที่แบบฟูมฟายมากเป็นบ้าเลยแบบแม่หนูจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็มา
อืม
อ่าพี่เนก็จะมาปรับเรื่องอารมณ์เรื่องทัศนคติแล้วก็อ่ะลองทานตัวนี้ดูลองปรับค่าเม็ดเลือดดูลองดูลองดูอาจจะการที่ลองดูมันดีขึ้นนะคะก็คือแบบ
ไหนๆก็จะตายแล้ว
มันคือความโชคดีที่เข้ามา ค่ะ
ค่ะแล้วทราบว่าคุณโสภาเนี่ยเวลาไปหาหมอ ใช้วิธีจัดการกับอารมณ์เวลาสมมติหมอบอกว่าตายแน่คุณต้องตายแน่
ไม่ตาย
อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะวิธีคิดเราทำยังไงจิตใจเป็นยังไงเราระวังจิตวางใจยังไง
เออเออที่แรก ที่ที่ที่แรกคุณหมอที่แรกคุณหมอบอกว่าคุณเป็นชั้นสี่คุณคุณทำใจนะ แหมอยากจะพูดออกมาบอกเราไม่ตายแล้วเราเราได้ทานยาตัวนี้เราไม่ตายรู้สึกเรามีแรงอะไรขึ้นมาไง
อืม
พูดยังไงตอนนี้เราก็ไม่เครียดแล้ว
แต่แต่คุณหมอเขาอาจจะหวังดีเพื่อให้เราไม่ ไม่คาดหวังมากเกินไปไม่
ไม่ประมาท
อ่า
ประมาทเออไม่ประมาท
ใช่ ไม่ประมาทแต่ตอนนี้เราก็คิดในตัวของเราคนเราเป็นคนป่วยนะ หมอบอกเป็นขั้นสี่แล้วตอนนี้เรามาเจอยาตัวนี้เราก็คิดว่าเราไม่ตายแล้วแหละ
แต่คุณแม่เขาจะคิดว่าเป็นยาแต่เป็นอาหารเสริมแต่คน
ไหนไหนตายก็ให้มันตาย
แต่ที่จริงที่จริง
คุณแม่จะเป็น
อ่า
อ่าอย่างอย่างคนทั่วไปก็จะคิดว่าเป็นยาแต่ไม่ใช่ยานะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาหารเสริม
เป็นสารอาหารอันนี้อันนี้เราพูดว่ายาเพราะว่าบางทีทั่วๆไปก็เข้าใจอย่างนั้น
ไม่ใช่ อ่ามันเป็นอาหารเสริมค่ะ
แต่เป็นสารอาหารเนาะ
ใช่
ก็ไหนๆตัวเองก็จะตายแล้วไหนใจลองลอง
เปิดใจดูนะ
ไหนๆก็จะตายแล้วในเมื่อมันมันทานอาหารเสริมเนี่ยมันดีขึ้นก็ต้องบอกต่อๆไป
ค่ะ
เนี่ย
ก็อันนี้ก็เป็นเบต้ากลูแคนนะทุกคนแล้วก็คุณจอยเขามีลูกเล็กสองสองคนเขาก็ใช้ตัว เบต้ากลูแคนเด็กด้วยนะคะซึ่งซึ่งน้องเอ่อน้องเอ่อขออนุญาตเด็กๆมาตรงนี้หน่อยสิลูก
จ้ามานี่เลยจ้า
อันนี้อันนี้สองสองเด็กกันนี้นะคะก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน
จ้ามานี่เลย วางร่มมานี่เร็วมานี่
เพราะว่าพอหลังจากที่เขาเชื่อมั่นว่าคุณแม่เขาทานดีเนาะเนี่ยอย่างน้องสองคนเนี่ยเวลาเป็นหวัดไปโรงเรียนก็จะติดหวัดติดอะไรก็จะใช้หนูก็กินตัวนี้กันใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่าแล้วแล้วคนนี้กินอร่อยไหมคะ
กินแล้วแข็งแรงไหม
อร่อยค่ะ
แข็งแรง
อ่าแย่งกันกินเลยนะคะสองคนนี้
กินแล้วเป็นยังไงคะกินแล้วเป็นยังไง
ไอทานแล้วหายไอเลยค่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงอ้าวกินแล้วหายไอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เนะรังสรรค์นะทุกคนเพราะว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่ร้านเนี่ยจะต้องปลอดภัยนะคะปลอดภัยแล้วก็ต้องเห็นผลด้วยแล้วนอกจากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วสิ่งสำคัญเราต้องมีองค์ความรู้ทุกคนต้องต้องรู้มีกำลังใจเนาะอย่าไปท้อแท้นะคะใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะทุกคนเป็นเพื่อนร่วมร่วมแก่ร่วมเจ็บแล้วเราก็ต้องตายทุกคนยังไงทุกคนไม่ไม่หนีไม่พ้นความตายแต่ว่าก่อนที่จะตายเนี่ยเราต้องเรียนรู้การอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะมีชีวิตที่มีชีวาโอเคนะคะขอบคุณขอบคุณคุณโสภามากเลยนะคะที่ให้ให้โอกาสมาเป็นวิทยาทาน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ คนเป็นมะเร็งไม่ต้องไปคิดเสียใจ
อ่า
คนเป็นมะเร็งไม่ต้องไปคิดเสียใจที่แรกก็โสภาคิดว่าตายแน่ เออลองทานอันนี้ดีแล้วสู้เราก็ต้องสู้ต่อไปคนมันตายทุกคนแหละค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
จ้าจ้า จ้า อ่า
ถ้าตายตอนไหนหรือไม่ตายอะไรเงี้ยจะมาอัปเดตเนาะ
แต่เสียดายไม่ไม่หายตั้งแต่แรก
ตอนนี้คุณหมอ คุณ
อ่า
ที่
คุณหมอคุณหมอเขาก็นัดอยู่เรื่อยนะคุณโสภาเนี่ยแต่ก็ตอนนี้ก็ก็ทานไปประจะทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อจะมีตอนที่ช่วงแม่เป็นอาการหนักๆตอนนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้เก็บภาพไม่ได้ถ่ายไว้
เสียดายที่ไม่ได้ ไม่ได้
นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะโอเคนะคะขอให้ทุกคนนะ มีกำลังใจมีชีวิตที่มีชีวาอย่าลืมนะคะใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะทำใจดีใจมีพลังงานที่ดีไว้ก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ โอ้ยลุกขึ้นเองได้เนาะปกติลุกไม่ได้เนาะ อืม เดิมทีขยับขาขยับอะไรไม่ได้เลย
ดูดูนะหมุนแล้วนะ
อ่า เอออันนี้ทำได้เออสุดยอดเลยอ่ะ
จากที่แขนแบบขาแปลกขาแบบแปลกอะ
อืม ขาแบบแบบไม่มีแรงไม่กล้ามเนื้อ
แบบไม่มีแรงอะขาแบบ ขาเขวอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าการสั่งการของสมองทำไม่ได้นะเมื่อกี้มันต้องสั่งการ
ยกขาแม่ตอนแรกอะแม่ยกยกยก เนี่ยก็จะเอาอีกไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู แม่ลุกขึ้นเอง อ่าแม่ลุกขึ้นเองได้
เออเออเออ
ก่อนไม่ได้
อ๋อเมื่อก่อนลุกขึ้นเองไม่ได้ ตอนนี้เออตอนนี้ลุกขึ้นเองได้ เออแจ๋วเนี่ย